อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ก็ มาพบกับ Admin Cha อีกแล้วนะคะ แอดมินกลุ่มของอร่อยๆนราธิวาสนะคะ วันนี้ก็ อยากจะมารีวิวนะคะ พอดีได้ทานแล้วก็แบบถูกใจ อร่อยมากนะคะ แล้วก็ อยากจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูเนาะ ให้เพื่อนๆในกลุ่มเผื่อเพื่อนๆในกลุ่มอยากจะเข้าไปสั่งรับประทานนะคะ นั่นก็คือ เดี๋ยว ให้ดูนิดหนึ่ง นี่นะคะ นี่เลย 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 นี่นะคะ ก็จะเป็นเซตแบบนี้นะ นี่นะ ก็จะเป็นเซตแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่นะคะ ก็จะเป็นเซตขนมปังนะคะ จะมีในเซตเนี่ยก็จะมีขนมปังนะคะ แล้วก็จะมีแกงเนื้อนะคะ แกงมั่สมันเนื้อ นะคะ แกงมั่สมันเนื้อ มีส้มนะคะ แล้วก็มีชาปากี และที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือมีอาจาดแอปเปิลนะคะ นี่มีเป็นอาจาดแอปเปิล แล้วก็มีสตรอเบอรี่ แล้วก็องุ่นด้วยนะคะ เพื่อทานแก้เลี่ยนเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีเป็นในเซตก็จะมีอย่างนี้เลย นี่นะคะ ก็จะเป็นขนมปังสี่ลูกแบบนี้นะคะ ก็เขาน่าจะเรียกเป็นขนมปัง ขนมปังหัวกะโหลกเนาะ หรือบางคนอาจจะเรียกขนมปังปอนแล้วแต่นะ แล้วก็จะมีแกงเนื้อนะคะ ทุกอย่างมาจากครัวนาคอนนะ จะให้ดูแกงเนื้อเขาก่อน คือแบบ จะบอกว่า แกงเขาหอมมากนะคะ เครื่องเขาแบบดีมาก ปกติก็คือเขาจะขายอยู่ในกลุ่มของอร่อยอร่อยนราธิวาสอยู่แล้วนะคะ เขาจะทำ เมนูก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อร่อยเกือบจะทุกเมนูเลยนะคะ เขาใช้วัตถุดิบค่อนข้างดี นี่นะคะ ดูความเป็นแกงและนี่นะคะ น้ำมันนะคะ ที่ว่าปกติบางคนบอกว่าน้ำมันเยอะอะไรเงี้ย คือแกง แกงจริงๆต้องมีความ แตกต่างแบบนี้นะคะ หมายความว่าคือ เอ่อ เขาใช้ กะทิทำอย่างดีนะคะ นี่นะ อ่ะ วางก่อน วางก่อนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชาปากีนะคะ เขาเคลมมาว่าทำมาจาก เอ่อ นมสด ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ นมข้นหวานเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน แล้วก็มีอัจฉานะ มีส้มให้ทานแก้เลี่ยนด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ใครไปรับที่ร้านนะคะ ก็ ก็จะลดเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อยากบอกว่า พอชั่นค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็คือค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ นี่นะคะ ทาน ถ้าเกิดว่าใครสั่งก็คือสามารถเป็นข้าวเที่ยง อิ่มได้เลยนะ พูดมากแล้วเราต้องมาลองชิมนะ ว่าเป็นอย่างไรนะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่า เพื่อความอรรถรสในการกิน แกงจิ้มโรตีต้องทานกับมือนะคะ แต่ไปล้างมือก่อนนะ อันนี้ชาล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ดูๆเครมลงมานะจ๊ะ นี่นะคะ แบบนี้ โอ้ย ขออนุญาตใช้มือนะ เพื่อความอรรถรสเขาเรียกว่าเพื่อความอรรถรสนี่ อ้ายกล่องอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งปิดนะจ๊ะ อืม อยากบอกว่าแกงหอมมาก เครื่องเทศแบบขนาดว่าเปิดอะ เตะจมูก เครื่องแกงดี เครื่องแกงดี ใช้เนื้อเกรดดี เนื้อไม่แข็งเลย แล้วก็คือ รสชาติแบบ คืออยากบอกว่าเครื่องแกงเขาดีอะต้องลองชิม แต่กลิ่นเครื่องเทศก็ไม่ได้แบบว่าฉุนกึกเข้าจมูก ขนมปังนิ่ม ทานคู่กันกำลังดี ขออนุญาตชิมอาจาด เพราะว่าบางทีเราทานแกงไปมากๆ เราจะเราจะเลี่ยนเนาะ ขออนุญาตเปิด อันนี้คือที่กินในกล่องแบบนี้ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะว่าแบบเวลาเขาส่งมาแล้วมันเป็นแบบนี้เนาะ อืมอร่อยฉันเป็นคนชอบกินอาจาดดี นี่จะมีช้อนชอบกินอาจาดอย่างเดียว ชอบเป็นคนชอบกินอาจาด คือดี อันนี้ชิมทีละนิดทีละหน่อย และโดยปกติชาเป็นคนชอบกิน ชาปากีมาก จะมาลองชิม ใน เขย่านะคะ ขออนุญาตดื่มกับขวดนะ อร่อย สดชื่น คือถ้ากินเปล่าๆก็ไม่ได้หวานติดคอนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบเย็นๆก็สามารถใส่น้ำแข็งได้ อยากบอกว่า อร่อย ผ่าน คือดี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนี่คือโอเคเลยนะ พูดถึงว่านะสำหรับกินมื้ออาหารกลางวัน คือจริงๆอะทานสองคนได้เลยนะ เพราะว่า คือค่อนข้างปริมาณที่เขาให้มาค่อนข้างเยอะ ยังไงก็ ไปหาลองอุดหนุนได้นะคะ ก็คือตอนนี้ก็เห็นเขาทำราคา ก็คือถ้าส่งที่บ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ได้ทั้งเซตแบบนี้เลย หรือไปรับที่ร้านนะคะ เขาก็จะลดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นช่วงนี้เนาะ เพราะว่าเขาใช้วัตถุดิบแต่ละอย่างค่อนข้างดี แพคเกจจิ้งสวยนะคะ แล้วก็ปกติแล้วครัวนาคอนเขาก็จะทำอาหารหลากหลาย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารนะคะ ที่ ที่ชารู้สึกว่าเขาพัฒนาตัวเองนะ ตั้งแต่เปิดกลุ่มมาน้องเขาก็จะ เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ ซึ่งชามองว่า ร้านอาหารมันต้องมันต้องมีสิ่งเหล่านี้ อย่างเช่นแบบ ต้องมีเมนูใหม่ๆ เพื่อที่ทำให้คนรู้สึกว่ามันไม่เบื่อกับการได้ชิมอาหารร้านเรามีอะไรแปลกใหม่ แล้วก็เป็นแม่ค้าที่น่ารักอีกคนหนึ่งที่ที่แบบว่าเวลาเรามีคำติชมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรับฟังเสมอนะคะ แล้วก็เอาไปปรับปรุง เพราะบางทีอ่ะการที่แอดมินแนะนำอะไรเนี่ย คือจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นผลต่อแอดมินเนาะไม่ว่าจะเป็นแอดมินท่านไหนเนาะอะไรเงี้ย คือเราก็อยากจะให้แม่ค้าเขาก็ได้ขายดีกันทุกคน แต่แม่ค้าเองก็จะต้องเปิดใจ อย่างเช่นแบบเปิดใจว่าแบบเรามีข้อบกพร่องตรงไหนบ้าง เราควรจะแก้ไขตรงไหนบ้าง เพื่อที่จะเอามาพัฒนาอาหารของเราเนาะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงก็ ฝากร้านครัวนาคอนด้วยนะคะ อีกหนึ่งร้านเผื่อใครอยากจะทานอาหารรสจัดๆนะคะ หรือไม่ก็อาหารที่เขาเปลี่ยนหลากหลายเมนูตลอดนะคะ ยังไงก็ฝาก ครัวนาคอนอีกสักหนึ่งร้าน เพราะว่าเท่าที่ชิมมาหลายเมนูของเขาเนี่ยก็คืออร่อยนะคะ แล้วก็เขาใช้วัตถุดิบค่อนข้างดีนะคะ ยังไงก็ลองไปหาดูนะคะ กับครัวนาคอนค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ